กลับมาพบกับผม Toze Channel ต่ออีกครั้งนะครับกับไทยแลนด์แม็กที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่อุดรธานีครับอยู่ที่ค่ายรามสูรครับฐานทัพเก่าของทหารอเมริกัน สมัยสงครามเวียดนามนะครับผมหรือว่ายุค GI นะครับคงเคยได้ยินใช่ไหม GI Joe นั่นแหละครับผมทหารอเมริกัน นะครับก็นี่ครับภาพสวยมากๆนะครับ มุมนี้ก็สวย นะครับผมยิ่งมุมนี้ก็มีนะ มีที่นั่งข้างในด้วย นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับโอ้โห ใช่ไหม ก็มีเด็กก็มีแบบทัศนศึกษาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ สวยงามมากๆคือแบบบ่งบอกได้ถึงความเก่าแก่ของที่นี่กันเลยทีเดียว นะครับ โอ้โหไม่ธรรมดา นะครับ เนี่ยครับโอ้โหมีแบบ ซาก โบราณด้วยนะ สมัยก่อน นะครับจริงๆแล้วผมเดินตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้นะนี่เอาจริงๆ เนี่ย มาเข้ามาด้านในเลย นะครับโอ้โห ไม่ธรรมดา นะครับ ก็เนี่ยครับโอ้โห นี่ครับ นี่ครับจริงมีด้านนี้ด้วยนะครับ ทะลุมาด้านข้างอีก นะครับ มองมุมนี้ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เลยนะครับบอกไว้ก่อนเลย สวยมาก คือแบบ แสดงให้เห็นถึงความเก่าแก่ นะครับโหแบบบอกเลย นะครับ ถ้าคุณ มีเวลาสักนิดหนึ่งนะจะบอกได้เลยว่า มา ดูที่นี่สักนิดก็ดี แจ๋วมาก นะครับ โอ้แบบ ศึกษาประวัติศาสตร์เลยนะครับเนี่ย กล้าบอกกล้าบอกอะไรผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับมุมนี้เลยครับนี่ เก๋ไก่ไม่เบา อือหือ สวยมากๆโอเคเข้าไปใหม่ครับ สวยจริงๆสวยจริงๆคือแบบโอ้โห นี่ครับอื้อหือ เสาเข็มอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โห ซาก สวยมาก นะครับคือแบบ เป็นร่องรอยในอดีตอะครับอื้อหือ ใช่ใช่ โอ้โหมุมนี้นี่ก็ เท่เหมือนกันนะเนี่ย อืม ใช่ครับข้ามมาเลยครับ โอ้โห อืม ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ โอ้โห สวยมากๆใครไม่เคยมาต้องมาแล้วล่ะครับ ที่นี่เลยครับค่ายรามสูร โอ้โหสุดแล้วล่ะครับไม่น่ามีอะไรแล้ว นะเดี๋ยวออกเลยแล้วกัน นะครับหาทางออกอยู่ครับ ติดเสานู้นเสานี้หินตรงนู้นตรงนี้ นี่ครับโอ้โห นะ ได้ โอเค ครับ นี่ครับรามสูร สวยจริงๆครับ แล้วพบกับผม ได้ใหม่ในช่วงหน้าครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ